Sukhoi Su-24 คืออากาศยานที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งในตัวเอง มันเป็นตัวแทนของจุดอ่อนในกระบวนการวิศวกรรมของโซเวียตที่ต้องพึ่งพาการลอกเลียนแบบและเผชิญกับข้อบกพร่องร้ายแรง แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธวิธีที่มีความสามารถในการปฏิบัติการที่น่าทึ่งและมีอายุการใช้งานที่ยาวนานอย่างไม่น่าเชื่อ แม้จะเข้าประจำการมานานกว่า ห้าสิบ ปีแล้วก็ตาม Su-24 ยังคงมีความสำคัญอย่างยิ่งในปัจจุบัน โดยถูกใช้งานอย่างกว้างขวางโดยทั้งกองทัพอากาศยูเครนและรัสเซียในสงครามยูเครน และยังสามารถสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ได้ เช่น การทำลายเรือดำน้ำ Rostov-on-Don ของรัสเซีย ซึ่งนับเป็นเรือดำน้ำลำแรกที่ถูกทำลายด้วยขีปนาวุธร่อน ในตอนนี้ของ Thai Weapon Channel เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับวิศวกรรมการบินโซเวียต ตั้งแต่ปรัชญาการออกแบบ การลอกเลียนแบบเทคโนโลยี ปัญหาเครื่องยนต์ ไปจนถึงกลไกเล็กๆน้อยๆ ที่นำไปสู่ความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์การบิน แต่กลับกลายเป็นชัยชนะโดยบังเอิญของที่นั่งดีดตัว เค สามสิบหก อย่าพลาดที่จะติดตามเรื่องราวสุดซับซ้อนของอากาศยานอันเป็นตำนานลำนี้ ที่ซึ่งข้อบกพร่องทางเทคนิคได้นำมาซึ่งบทเรียนอันล้ำค่าที่สุดในวงการ ประวัติการพัฒนา การผสมผสานระหว่างความทะเยอทะยาน และการลอกเลียนแบบทางวิศวกรรม โครงการพัฒนา Su-24 ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ สะท้อนให้เห็นถึงความท้าทายและแรงผลักดันที่สำคัญของสหภาพโซเวียตในยุคนั้น ความต้องการเร่งด่วนของกองทัพอากาศ ประกอบกับแนวทางการพัฒนาที่ไม่ชัดเจน และเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ส่งผลกระทบเชิงลบอย่างมากต่อทั้งระยะเวลาและคุณภาพของโครงการ ทำให้ Su-24 กลายเป็นผลลัพธ์ของการผสมผสานระหว่างความทะเยอทะยานที่จะสร้างอากาศยานที่ล้ำสมัย และการพึ่งพาการลอกเลียนแบบเทคโนโลยีจากชาติตะวันตกอย่างหนัก จุดเริ่มต้นของโครงการ Su-24 เกิดขึ้นจากความพยายามในการยกระดับเครื่องบินขับไล่ทิ้งระเบิด ซู เจ็ด บี ซึ่งมีขีดความสามารถที่จำกัด ซู เจ็ด บี นั้นโดยพื้นฐานแล้วคือเครื่องบินขับไล่สกัดกั้นความเร็วสูง ซู เจ็ด ที่ถูกดัดแปลงอย่างเร่งด่วนโดยการเพิ่มที่แขวนระเบิดเข้าไปใต้ปีกและลำตัว แม้จะมีการเติมตัวอักษร B หมายถึง Bomber เข้าไปในชื่อรุ่น แต่มันก็ยังไม่สามารถตอบสนองต่อความต้องการของกองทัพอากาศในการเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธวิธีที่มีประสิทธิภาพได้อย่างแท้จริง ดังนั้นกองทัพจึงยอมรับ Su เจ็ด บี เข้าประจำการภายใต้เงื่อนไขที่ต้องมีการพัฒนาเครื่องบินรุ่นใหม่ที่ก้าวหน้ากว่าขึ้นมาทดแทนในทันที อิทธิพลจากเทคโนโลยีตะวันตก จากการระลึกความหลังของซาโมอิโลวิชหนึ่งในหัวหน้าวิศวกรของซูคอยดีไซน์บิวโร การออกแบบ Su-24 ได้รับอิทธิพลอย่างสูงจากการศึกษาและลอกเลียนแบบอากาศยานของชาติตะวันตก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในงานปารีสแอร์โชว์ปี หนึ่งพันเก ก้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งซาโมอิโลวิชถูกส่งไปเพื่อเก็บข้อมูลอย่างละเอียด เช่น การเก็บข้อมูลองค์ประกอบที่ถูกนำมาใช้ในอากาศยานตะวันตก แนวคิดหลักของปีกที่ปรับองศาได้ Variable Sweep Wing ซึ่งถูกนำมาใช้อย่างกว้างขวางในการออกแบบ Su-24 หลังจากศึกษา เอฟ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ซึ่งเป็นเครื่องบินผลิตจริงรุ่นแรกของโลกที่ใช้เทคโนโลยีนี้ การออกแบบฐานล้อ Landing Gear จากฝรั่งเศส ซึ่งถูกนำไปใช้ในเครื่องบิน Mirage G ที่มีปีกปรับองศาได้เช่นกัน ถูกนำมาปรับใช้กับ Su-24 เซเปคับจากัวถูกกล่าวถึงในฐานะเครื่องบินตะวันตกอีกรุ่น ที่มีชื่อเสียงในการใช้การออกแบบฐานล้อของบริษัทเมสเซีย ซึ่งเป็นแบบเดียวกับที่ถูกนำมาใช้ใน Su-24 ผลลัพธ์ที่ได้จึงไม่ใช่เพียงการลอกเลียนแบบอากาศยานรุ่นใดรุ่นหนึ่ง แต่เป็นการสังเคราะห์การออกแบบจากอากาศยานตะวันตกหลายรุ่นเข้าด้วยกัน นักวิเคราะห์ได้ตั้งข้อสังเกตว่า Su-24 ดูเหมือนจะผสมผสานส่วนหัวและปรัชญาการออกแบบห้องนักบินของ เอฟ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เข้ากับลำตัวและการบูรณาการฐานล้อของ Mirage G ความท้าทายในระยะเริ่มต้น ในช่วงแรกของการพัฒนาโครงการ Su-24 เผชิญกับความท้าทายมากมาย หนึ่งในแนวคิดที่ถูกยกเลิกไป คือการติดตั้งเครื่องยนต์ภายในเพิ่มเติมอีก สี่ ตัว เพื่อเพิ่มสมรรถนะในการขึ้นลงในระยะสั้น แม้แนวคิดนี้จะช่วยลดระยะทางที่ใช้ในการขึ้นลงได้จริง แต่มันกลับส่งผลเสียร้ายแรงต่อน้ำหนักบรรทุกของเครื่องบิน เนื่องจากเครื่องยนต์พิเศษเหล่านี้จะทำงานเฉพาะตอนขึ้นลงเท่านั้น และกลายเป็นน้ำหนักส่วนเกินตลอดระยะเวลาที่เหลือของเที่ยวบิน การตัดสินใจที่ผิดพลาดนี้สะท้อนให้เห็นถึงกระบวนการพัฒนาที่ขาดวิสัยทัศน์พื้นฐานที่ชัดเจน แนวทางการพัฒนาเช่นนี้ ซึ่งมีลักษณะเป็นการลอกเลียนแบบเพื่อตอบสนองต่อปัญหาเฉพาะหน้า มากกว่าการออกแบบเชิงรุก ได้นำไปสู่ความล้มเหลวในการบูรณาการระบบที่สำคัญ และไม่คาดคิดอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ในเวลาต่อมา ข้อบกพร่องเชิงโครงสร้างและวิกฤตด้านความปลอดภัย หัวใจสำคัญของการออกแบบอากาศยานที่ประสบความสำเร็จ คือการบูรณาการระบบต่างๆ เข้าด้วยกันอย่างราบรื่นและเชื่อถือได้ แต่สำหรับ Su-24 ความล้มเหลวในส่วนนี้ได้ส่งผลกระทบอย่างรุนแรง ทำให้เครื่องบินรุ่นนี้กลายเป็นหนึ่งในอากาศยานที่มีอัตราการเกิดอุบัติเหตุสูงที่สุดในประวัติศาสตร์การบินโซเวียตและรัสเซีย ปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ได้มาจากสาเหตุเดียว แต่เป็นผลพวงจากความซับซ้อนของอากาศยาน ปัญหาเครื่องยนต์ที่แก้ไม่ตก และข้อบกพร่องเชิงกลไกที่ไม่คาดคิด ปัญหาเครื่องยนต์และเพลิงไทเทเนียม การพัฒนาเครื่องยนต์สำหรับ Su-24 ถือเป็นปัญหาใหญ่มาโดยตลอด เครื่องยนต์ที่ถูกออกแบบมานั้นใช้โลหะผสมไทเทเนียมเป็นส่วนประกอบหลัก เพื่อลดน้ำหนักและขนาด แต่ด้วยข้อบกพร่องในการออกแบบ ผนวกกับระดับเทคโนโลยีการผลิตที่ยังไม่ดีพอ ทำให้เกิดความผิดพลาดของเครื่องยนต์บ่อยครั้ง ปรากฏการณ์ที่อันตรายที่สุดคือเพลิงไทเทเนียม ซึ่งเมื่อเกิดขึ้นจะสร้างอุณหภูมิได้สูงถึง สามพัน องศาเซลเซียส และสามารถเผาทำลายโครงสร้างของเครื่องบินได้ภายในเวลาเพียงไม่กี่วินาที ก่อให้เกิดหายนะอย่างรวดเร็ว สถิติอุบัติเหตุที่น่าตกใจ ปัญหาต่างๆที่รุมเร้า ทั้งเครื่องยนต์ที่ไม่น่าเชื่อถือ ความซับซ้อนในการออกแบบ และความยากในการควบคุม ส่งผลให้อัตราการสูญเสียของ Su-24 นั้นสูงอย่างน่าตกใจ เฉพาะช่วงระหว่างการทดสอบเพียงอย่างเดียว มีเครื่องบินสูญเสียไปถึง สิบสี่ ลำ และฆ่าชีวิตนักบินทดสอบ และนักบินผู้ช่วยไป สิบสาม นาย ซึ่งนับเป็นการสูญเสียบุคลากรทดสอบที่สูงที่สุดเท่าที่ซูคอยดีไซน์บิวโรเคยประสบมา แม้จะเข้าประจำการแล้ว แต่อัตราการเกิดอุบัติเหตุยังคงสูง โดยมีอุบัติเหตุตกเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าถึงหก ครั้งต่อปี กลไกที่นำไปสู่ความผิดพลาดโดยไม่คาดคิด ข้อบกพร่องที่ร้ายแรงที่สุดของ Su-24 เกิดจากปฏิสัมพันธ์ที่ไม่คาดคิดระหว่างระบบกลไก สาม ส่วน ซึ่งนำไปสู่เหตุการณ์การดีดตัวออกจากเครื่องบินที่จอดนิ่งโดยไม่ได้ตั้งใจ ปัจจัยเหล่านี้ประกอบด้วย คันบังคับของนักบินผู้ช่วย เนื่องจากข้อจำกัดด้านพื้นที่ในสถานีของนักบินผู้ช่วย Navigator คันบังคับของตำแหน่งนี้จึงถูกออกแบบให้มีขนาดสั้นกว่าของนักบินหลัก แผ่นหางระดับ เมื่อเครื่องบินจอดอยู่บนพื้น และระบบไฮดรอลิกยังไม่ทำงาน แผ่นหางระดับซึ่งเคลื่อนที่ได้ทั้งชิ้น จะตกลงมาตามน้ำหนักของมันเอง โดยส่วนหน้าจะกดลง ซึ่งเป็นตำแหน่งเชิดหัวขึ้นสูงสุด การเคลื่อนที่นี้ส่งผลโดยตรงต่อคันบังคับในห้องนักบิน ทำให้คันบังคับเอียงไปด้านหลัง จนสุดตามกลไกเชื่อมต่อ และพิงอยู่กับที่นั่งนักบิน ปฏิสัมพันธ์กับที่นั่งดีดตัว นี่คือจุดบกพร่องที่สำคัญที่สุด โดยความยาวที่สั้นกว่าปกติ คันบังคับของนักบินผู้ช่วยที่ถูกดึงไปด้านหลังจนสุด สามารถเข้าไปขัดหรือเกี่ยวเข้ากับห่วงสำหรับดึงเพื่อดีดตัวออกจากที่นั่ง ซึ่งติดตั้งอยู่ตรงกลางของเบาะนั่งได้อย่างพอดี ข้อบกพร่องร้ายแรงที่เกิดจากการทำงานร่วมกันของปัจจัยเหล่านี้ ได้นำไปสู่การค้นพบประสิทธิภาพอันน่าทึ่งของระบบความปลอดภัยโดยบังเอิญ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่จะเปลี่ยนประวัติศาสตร์ของเทคโนโลยีช่วยชีวิตนักบินไปตลอดกาล ที่นั่งดีดตัว เค สามสิบหก ชัยชนะที่เกิดจากความผิดพลาด การพัฒนาระบบช่วยชีวิตนักบิน เป็นองค์ประกอบที่สำคัญอย่างยิ่งในวิศวกรรมการบิน ในขณะที่ Su-24 กำลังเผชิญกับวิกฤตด้านความปลอดภัย เหตุการณ์ผิดพลาดที่เกิดขึ้น กลับกลายเป็นบทพิสูจน์ที่สำคัญที่สุดสำหรับเทคโนโลยีที่นั่งดีดตัวรุ่นใหม่ เค สามสิบหก ซึ่งพิสูจน์ให้เห็นถึงความสามารถที่เหนือกว่าที่คาดการไว้ และได้สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับวงการการบินโซเวียต การปฏิวัติระบบช่วยชีวิตของโซเวียต ก่อนหน้าการมาถึงของ เค สามสิบหก สำนักออกแบบอากาศยานแต่ละแห่งของโซเวียต ต่างก็พัฒนาที่นั่งดีดตัวของตนเองขึ้นมา เช่น ที่นั่งรุ่น เค เอ็ม ของมิโคยัน เค ยาของยาโคเลฟ หรือ เค เอส ของซูคอย การขาดมาตรฐานนี้ก่อให้เกิดปัญหาและความยุ่งยากอย่างมหาศาล ทั้งในด้านการบำรุงรักษา การฝึกอบรม และการส่งกำลังบำรุง กายเซเวริน วิศวกรผู้เชี่ยวชาญ ได้เสนอแนวคิดในการสร้างมาตรฐานที่นั่งดีดตัวสำหรับอากาศยานทหารทั้งหมด โดยที่นั่ง เค สามสิบหก ของเขาไม่เพียงแต่จะช่วยชีวิตนักบินได้ แต่ยังมีคุณสมบัติที่โดดเด่นในการลดการบาดเจ็บรุนแรงที่กระดูกสันหลัง ซึ่งเป็นปัญหาที่พบบ่อย และมักทำให้นักบินต้องปลดประจำการ พาเวล ซูคอย เป็นคนแรกที่สนับสนุนแนวคิดนี้ และได้ติดตั้งที่นั่ง เค สามสิบหก บน Su-24 ซึ่งในขณะนั้นถูกออกแบบมาให้สามารถดีดตัวได้ที่ระดับความสูงศูนย์และที่ความเร็วขั้นต่ำ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เหตุการณ์วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ณ กรมบินทิ้งระเบิดที่ หกสิบสาม ขณะที่ลูกเรือประกอบด้วยนักบินและนักบินผู้ช่วยกำลังเตรียมเครื่อง Su-24 เพื่อทำการบินตามปกติ ได้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น หลังจากที่นักบินเข้าประจำที่ในห้องนักบิน เขาไม่ได้สังเกตว่าคันบังคับซึ่งเอนมาด้านหลังได้เข้าไปเกี่ยวเข้ากับห่วงดีดตัวบนที่นั่งของเขาพอดี ลำดับเหตุการณ์ที่นำไปสู่การดีดตัวเกิดขึ้นดังนี้ หนึ่ง นักบินสตาร์ทเครื่องยนต์ สอง แรงดันในระบบไฮดรอลิกเพิ่มขึ้น ทำให้แผ่นหางระดับเริ่มขยับจากตำแหน่งเชิดหัวขึ้นสูงสุดกลับสู่ตำแหน่งกลาง สาม คันบังคับที่ขัดอยู่กับห่วงดีดตัวถูกดันไปข้างหน้าตามการเคลื่อนที่ของแผ่นหาง สี่ การเคลื่อนที่ไปข้างหน้าของคันบังคับได้ดึงห่วงดีดตัวทำให้ระบบดีดตัวทำงานทันที ห้า ในพริบตาเดียวร่างของนักบินก็ถูกดีดออกจากห้องนักบินที่จอดนิ่งอยู่กับพื้น เหตุการณ์นี้ได้พิสูจน์ความสามารถในการดีดตัวแบบ Zero Zero Ejection คือที่ระดับความสูงศูนย์และความเร็วศูนย์เป็นครั้งแรกของโลกที่ประสบความสำเร็จในสภาวะการใช้งานจริง ไม่ใช่การทดลองในห้องปฏิบัติการ นักบินลงสู่พื้นอย่างปลอดภัยโดยไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆ ความเสียหายเพียงอย่างเดียวที่เกิดขึ้น คือที่นั่งของเขาที่ตกลงมาสร้างความเสียหายให้กับเครื่องบินลำข้างๆที่จอดอยู่ ผลลัพธ์และสิ่งประดิษฐ์ที่ตามมา หลังเหตุการณ์ดังกล่าว ลูกเรือถูกผู้บังคับบัญชาตำหนิอย่างรุนแรง ฐานไม่ปฏิบัติตามขั้นตอนความปลอดภัย แต่ในขณะเดียวกัน พาเวลซูคอยได้มอบนาฬิกาทองคำให้เป็นรางวัล และกายเซเวรินได้มอบหมวกนักบินที่ออกแบบเป็นพิเศษให้แก่พวกเขาเพื่อการยกย่อง เหตุการณ์นี้ส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อการพัฒนาที่นั่ง เค สามสิบหก ซึ่งนำไปสู่การสร้างรุ่น เค สามสิบหก ดี เอ็ม ที่รองรับการดีดตัวแบบ Zero Zero Ejection ที่นั่งรุ่นนี้ได้กลายเป็นมาตรฐานและถูกนำไปติดตั้งในอากาศยานโซเวียตรุ่นสำคัญอื่นๆ เช่น Su-24 มิก ยี่สิบเก้า และแม้กระทั่งเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ ตู หนึ่งหกศูนย์ นอกจากนี้ Su-24 ยังได้รับมรดกที่เป็นรูปธรรม ซึ่งยังคงอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ นั่นคือเชือกพร้อมโฟมทรงกระบอก ซึ่งช่างเทคนิคจะนำไปแขวนไว้ที่แพนหาง เพื่อค้ำให้อยู่ในตำแหน่งกลาง เมื่อเครื่องจอดอยู่กับพื้น ป้องกันไม่ให้คันบังคับเอนไปด้านหลัง และเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอย เรื่องราวของที่นั่ง เค สามสิบหก และเชือกเส้นนี้ได้สรุปภาพรวมมรดกที่ซับซ้อนของ Su-24 ได้เป็นอย่างดี มันคือชัยชนะทางวิศวกรรมที่เกิดจากความผิดพลาดโดยแท้จริง บทสรุปบทเรียนทางวิศวกรรมจาก Su-24 Sukhoi Su-24 ได้ทิ้งมรดกไว้ในฐานะกรณีศึกษาที่สำคัญยิ่งสำหรับวิศวกรรมการบินและอวกาศ มันเป็นอากาศยานที่เต็มไปด้วยข้อบกพร่อง แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นบทพิสูจน์ถึงความสามารถในการแก้ปัญหา และความสำคัญของระบบความปลอดภัยที่แข็งแกร่ง เรื่องราวของมันมอบบทเรียนอันทรงคุณค่ามาจนถึงปัจจุบัน มรดกสองด้าน มรดกที่ขัดแย้งกันของ Su-24 สามารถสรุปได้ดังนี้ ในด้านลบ อันตรายของการลอกเลียนแบบเทคโนโลยี โดยขาดความเข้าใจในหลักการพื้นฐานอย่างถ่องแท้ ปัญหาจากการบูรณาการระบบที่ซับซ้อน โดยขาดการทดสอบ และวิเคราะห์ปฏิสัมพันธ์ระหว่างระบบอย่างครอบคลุม ผลกระทบของการพัฒนาที่เร่งรีบ ซึ่งนำไปสู่การสูญเสียทั้งชีวิตของบุคลากร และตัวอากาศยานอย่างมหาศาล ด้านบวก ความสำคัญของการมีระบบความปลอดภัยที่แข็งแกร่ง และเชื่อถือได้ เช่น ที่นั่งดีดตัว เค สามสิบหก ซึ่งสามารถชดเชยข้อบกพร่องในส่วนอื่นๆของอากาศยานได้ ความสามารถในการปรับตัวด้วยวิธีแก้ปัญหาที่เรียบง่ายแต่ได้ผล เช่น การใช้เชือกและโฟมเพื่อป้องกันข้อบกพร่องเชิงกลไก ซึ่งแสดงให้เห็นถึงแนวทางการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่จำเป็น บทเรียนสำคัญสำหรับวิศวกรการบิน กรณีศึกษาของ Su-24 มีบทเรียนทางเทคนิคที่สำคัญที่สุด สาม ประการ หนึ่ง ความสำคัญของการวิเคราะห์ปฏิสัมพันธ์ระหว่างระบบ ความล้มเหลวที่นำไปสู่การดีดตัวโดยไม่ตั้งใจ ไม่ได้เกิดจากความผิดพลาดขององค์ประกอบเดียว แต่เกิดจากปฏิสัมพันธ์ที่ไม่คาดคิด ระหว่างระบบกลไก ระบบไฮดรอลิก และระบบความปลอดภัย สิ่งนี้เน้นย้ำว่าการวิเคราะห์แบบองค์รวมเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งในการออกแบบระบบที่ซับซ้อน สอง ความเสี่ยงของการทำวิศวกรรมย้อนกลับ การคัดลอกการออกแบบภายนอก เช่นปีกปรับองศาได้จาก เอฟ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง โดยไม่เข้าใจหลักการพื้นฐานและปรัชญาการออกแบบที่อยู่เบื้องหลังอย่างแท้จริง อาจนำไปสู่ข้อบกพร่องที่ซ่อนเร้นและผลลัพธ์ที่ไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง สาม คุณค่าของการสร้างมาตรฐานส่วนประกอบสำคัญ ความสำเร็จของที่นั่ง เค สามสิบหก เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของการสร้างมาตรฐานให้กับระบบความปลอดภัย ซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือและประสิทธิภาพ แต่ยังช่วยลดความซับซ้อนในการบำรุงรักษาและการฝึกอบรมทั่วทั้งกองทัพ ท้ายที่สุด เรื่องราวของ Su-24 ซึ่งสรุปได้ด้วยภาพของเชือกและโฟมธรรมดาธรรมดาที่ยังคงใช้งานอยู่จนถึงทุกวันนี้ ทำหน้าที่เป็นเครื่องเตือนใจอันทรงพลังว่า ในสาขาวิศวกรรมการบินและอวกาศ ส่วนประกอบที่สำคัญที่สุดอาจไม่ใช่ส่วนที่ซับซ้อนที่สุดเสมอไป และบทเรียนอันล้ำค่าที่สุดมักได้มาจากการเผชิญหน้ากับความล้มเหลวที่น่าทึ่งที่สุด